ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินก็มีแนวทางความฝันจะมาเล่าสู่ฟังนะครับก็คือหลังจากที่แอดมินไปถ่ายคลิป พี่บัวนะครับก็คือเป็นร่างองค์ปู่พิราบนะครับก็พูดไปในกล้องนี่แหละพูดบอกว่าก่อนที่จะไปหาพี่บัวในวันนั้นนะครับกลางคืนมันฝันดีมันฝันเห็นเลขแดงจึ่งคึงเลย แล้วทีนี้ปู่ก็เลยทักว่าเนี่ยแอดมินผู้ชายคนผู้ชายเนี่ยจะมีโชคใหญ่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่นั่นปู่ท่านว่าอย่างนั้นนะครับแอดมินก็เลยแบบพูดอุทานขึ้นนะบอกเมื่อคืนก็ฝันดีเห็นเลขแต่ไม่ได้บอกนะว่าเห็นเลขตัวไหน เพียงแต่ว่าพูดนะครับพูดว่าแอดมินเนี่ยฝันดีเห็นเลข3ตัวเป็นสีแดงนะครับมียายคนหนึ่งมาให้นะครับเห็นในกระดาษท่านเขียนใส่ในกระดาษให้นะครับนี่ในความฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันว่ายังไงนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะฝันมาเห็นยายคนนั้นน่ะมันก่อนนั้นนะมันฝันรอบนึงฝันก่อนคืนไม่ได้ฝันคืนเดียวกันนะฝันคนละคืน คืนแรกนะครับ ฝันว่าปัสสาวะเป็นเลือดเยี่ยวนั่นแหละปัสสาวะเป็นเลือด ในความฝันนะครับท่านผู้ชมก็แปลกใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้นก็เลยมาดูในตำราฝันเขาบอกว่าจะมีโชคก้อนใหญ่
อืมถ้าฝันเห็นเลือดแล้ว บางท่านก็ว่าฝันดี
ใช่
จะไม่โชคไม่ลาภเนาะ
ใช่เขาบอกว่าจะมีโชคก้อนใหญ่นะครับหรือไม่ก็การงานจะดีขึ้นตามตำราเนาะแอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีไหมหรือว่ามันจะได้โชคก้อนใหญ่ไหมอันนี้เป็นความฝันนะครับบางทีอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ฝันนะฝันว่าปวดปัสสาวะแล้วก็ตื่นมาก็ปัสสาวะใส่ที่นอนเลยแต่ของแอดมินไม่ใช่ ฝันว่าปัสสาวะออกมาเป็นน้ำล้างเลือดแต่ว่าตื่นมาก็ไม่ได้ปวดนะครับท่านผู้ชมแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ปวดปัสสาวะแต่อย่างใดเพราะว่าก่อนนอนเนี่ยแอดมินปัสสาวะไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็แปลกตรงนี้แหละก็เลยว่าในความฝันก็เลยคิดเฮ้ยเป็นโรคไตเป็นโรคมะเร็งอะไรหรือเปล่านะครับก็เลยตกใจกลัวก็เลยตื่นนะครับก็มาดูในตำราฝันเขาว่าเป็นเรื่องดีเนาะใช่ไหม
อืมค่ะ
ถ้าฝันว่าเลือดออกตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องดี ฝันว่าเลือดออก
บางคนก็มีถึกเลข
บางคนก็ถึงเลข
มีโชคมีลาภ
รู้สึกว่าจะมีคนเคยฝันอยู่แอดมินน้องเคยฝันเกี่ยวกับเลือดนี่แหละนะครับแล้วก็ถูกเลข
ถูกเลขสามตัว
ถูก3ตัวนะครับถูกเลขต่างประเทศ3ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ถ้าฝันในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้คืนถัดมาหลังจากฝันเห็นเลือดนะครับ คืนถัดมามานอนอีกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ฝันวันนั้นแอดมินไปปล่อยปลา แอดมินน้องไปปล่อยปลานะครับวันที่แอดมินไปปล่อยปลาแอน หนองทะลอกนะครับแต่ว่า แอดมินไม่ได้ลงไปด้วยนะก็คือนั่งอยู่บนรถมีแต่แอดมินน้องลงไปคนเดียว พอตกเย็นมา นะครับตกเย็นมาฝันเลย ฝันเห็นคนแก่ คนหนึ่งเอาปากกาเมจิกสีแดงเนี่ยมาเขียนใส่กระดาษให้ นะครับในความฝันแต่ไม่ได้เขียนแค่ตัวที่แอดมินเห็นตัวเดียวนะเขียนหลายตัวนะครับแต่แอดมินเห็นมาแค่ตัวเดียวนะครับเอาปากกาเมจิกสีแดงมาเขียนแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าตัวนี้เอาไปซื้อให้หน่อยนะครับในความฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ที่เห็นชัดๆนะที่เห็นเป็นปากกาเมจิกสีแดงชัดๆน่ะก็คือเลข002ในความฝัน
อ๋อตัวเดียวเนี่ยบ่ค่ะ
ในกระดาษมันมีหลายตัวแต่แอดมินเห็นตัวเดียว002ที่เห็นชัด
อืมนอกนั้นจำไม่ได้สักตัวใช่ไหม
จำไม่ได้เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนมั่งมันลางไปหมดเลยแต่ที่จะชัดเห็นเลขเป็นเห็นเป็นเลข002ในความฝัน
แล้วคนแก่นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มาเอาเลขมาให้
นะครับ เป็นผู้หญิง แก่ผมหงอกขาวเป็นผู้หญิง
อ๋อค่ะ
แอดมินน้องก็เคยฝันนะเกี่ยวกับเสียงผู้ชายอ่ะแต่ว่าเป็นผู้ชายอันนี้ของแอดมินนิวเป็นผู้หญิงมาบอกคนแก่ แก่พอๆกับยายสายอ่ะ <laughs> แก่งอกเต็มหัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยคนแก่คนนี้
อืม เขาเขียนใส่กระดาษมาให้อย่างนี้เหรอ
เขียนใส่กระดาษมาให้
ตัวไหนนะคะ
002ในกระดาษมันมีหลายตัวนะท่านผู้ชมมีเลข2ตัวด้วยแล้วก็มีเลข3ตัวด้วยแต่ที่แอดมินเห็นนั่น มันไม่ชัดเห็นแต่เลข002เนี่ยมันเป็นปากกาเมจิกสีแดง นะครับ แล้วมีท่านผู้ชมนั่นคอมเมนต์มาบอกว่าเล่าความฝันให้ฟังหน่อยแอดมินไปดูในคอมเมนต์มีเยอะมากเลยนะ เขาคอมเมนต์ว่าแบบเล่าความฝันให้ฟังหน่อยแอดมินก็เลยอยากมาเล่าสู่ฟังนะครับเพราะว่าสงสัยได้ยินตอนที่แอดมินไปถ่ายพี่บัว
อืมค่ะ
เนาะไปถ่ายองค์ปู่พิราบเพราะว่าหลังจากฝันคืนนั้นเสร็จตื่นเช้ามาก็ไปถ่ายพี่บัวเลย
ค่ะ
ไปขอแนวทางองค์ปู่พิราบเลยนะครับ
คือฝันได้เลขปุ๊บ ปู่ก็ทักเลยอย่างนี้นะคะ
ใช่พอฝันได้เลข002ปั๊บพอไปหา องค์ปู่ที่บ้านไปหาร่างทรงปู่นะปู่ท่านก็ทักเลยว่าผู้ชายจะมีโชคลาภนั่นแหละมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุที่ดีเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ฝันว่าปัสสาวะเป็นเลือดอย่างเงี้ยนะแล้วคืนที่สองมาก็ฝันเห็นเลข002แล้วพอแต่ตื่นเช้ามาปั๊บก็ไปหาปู่เลยปู่ก็เลยทักนะครับแอดมินก็เลยโอ้มันจะได้โชคลาภก้อนใหญ่บ่ประกอบกับตอนแรกแอดมินก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาบอกออกกล้องนะตั้งใจว่าจะเก็บไว้อันนี้คนเดียวนะเก็บไว้ไปหยิบลอตเตอรี่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้สัก
อืม
4-5 ใบนะครับก็เลยว่ามีท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาหลายท่านก็เลยว่าอยากจะมาลองแบ่งปันดูนะครับเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะถูกก็ดีไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเพราะเลขตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ถ้าก็อย่าไปลืมไปตัดเนาะตัดเลนก็มีแค่00กับ02แค่นั้นนะคะ
ในความฝันก็คิดอยู่เลขอะไรมันเลขอะไรวะมัน002ก็แปลกๆมันเป็นแต่ออกอยู่บ่002
อาจจะสองตัวก็ได้ด้วย02อย่างเงี้ย 00
ลองตัดซื้อด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ00 02นี่ก็ได้เดี๋ยวแอดมินตัดไว้ให้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
เพราะมันเป็นเลขตัวเดียวเนาะ
002ว่าเลขแปลกมากเลยเนาะ จะตีเป็นตัวไหนได้อีกเนาะ ตัดด้วย0002นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นปากกาแดงนะ
อืมแดงจึงครึ่ง
แดงจึงครึ่งเลย แดงจึงครึ่งเลยไม่เคยเกิดมาไม่เคยฝันงี้มาก่อนเลย เคยฝันเห็นเขามาเขียนให้แต่มันไม่แดงนะครับท่านผู้ชมเนาะ เขียนให้แต่มันไม่แดงบางทีก็มาเสียงกระซิบส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงนะ แล้วก็เคยฝันเห็นลอตเตอรี่แต่มันก็ไม่ออกนะครับแต่ประเภทที่ว่ามาเขียนใส่กระดาษแล้วเอาปากกาแดงมาเขียนอันนี้ครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เห็นนะปากกาแดงมาเขียนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงมากกว่าเสียงแบบกระซิบใส่หูนะครับไม่รู้อาจจะเป็นผีหัวหลอนมาบอกหรือเปล่า อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะชัดเขาแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผีนะแต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับแต่ว่าเห็นเป็นยายแก่ๆนะครับเอาปากกาแดงมาเขียนนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นผีก็ได้มั้งเนาะอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพราะตั้งแต่แอดมินย้ายมาอยู่บ้านตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอะไรเลยนะเงียบมากเลย
อืม
ไม่เหมือนตอนอยู่อุดรเนาะตอนอยู่อุดรนี่น่ากลัวมากเลยนะท่านผู้ชมเนาะ
อืมแล้วก็ตอนนั้นเขามาบอกเลขถูก
ก็คือ เออ
6-7 งวดบอกติดกัน
ตรงใช่ยิ่งตรงไหนยิ่งน่ากลัวนี่ยิ่งแม่นนะ มันแล้วแต่ภูมิสถานที่ต่างๆด้วยแต่ว่าตรงนี้น่ะฝันไม่เคยว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกนะก็ถูกเหมือนกันเออถูกเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ถูกติดๆมันอยู่อุดรอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นมาบอกแบบ งวดต่องวดเลย
ใช่อันนั้นงวดเลยมาตรงๆเลยแต่ว่าต้อง
น่าจะ5-6 งวดติดแล้วก็หายไปเลยเนาะ
ใช่ เพราะแอดมินบอกว่าถูกไปก็ไม่ได้อะไรก็เลยไม่ได้เพราะแอดมินไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะบอกลงช่องอย่างเดียวอะนะ
อืมค่ะ
อืม ก็เลยว่า002แต่ก็เลขไม่ค่อยจะสวยเนาะแต่ไม่แน่มันอาจจะออก00ก็ได้เนาะ
อืมสัญจรได้งวดนี้
ใช่ไหม เอองวดนี้สัญจรนะครับท่านผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเผื่อมันออก0002อย่างนี้นะก็คือต้อง
ตัดสองตัวนำ
ซอยด้วยบนล่างนะครับแอดมินก็จะลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะครับเผื่อจะมีโชคมีลาภเนาะก็ฝันแปลกๆนะครับก็เลยอยากจะมาเล่าสู่ฟังนะครับผมเผื่อมีท่านผู้ชมทางช่องนี้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ002หรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะตีเป็นตัวอื่นก็ได้เนาะยายแก่ก็9 90 02นี้บ้างเนาะแต่ว่าในความฝันมันเห็นเป็นเลข002นะครับ
ตีเป็นเลขได้อยู่บ่ ก็เอาตัวนี้ละตัวเพิ่นมาบอกเป็นตัวเนี่ยล่ะ
เออ นะครับ
เทื่อเพิ่นมาบอกอีกโค้งสุดท้ายเนาะ
ตอนเขียนน่ะไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นตอนที่เพื่อนเขียนใส่กระดาษแล้วนะครับเพื่อนก็ยื่นกระดาษให้บอกว่าไปซื้อให้หน่อยนะครับ เห็น แต่เลขตัวอื่นเนี่ยไม่ชัดที่ชัดก็คือเห็นเลข002นะครับถือว่าแปลกอยู่นะเป็นครั้งแรกที่ฝันเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับก็เลยอยากมาเล่าสู่ฟัง
ค่ะยังไงแล้วก็จะเพื่อมีโค้งสุดท้ายเนาะ
แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ฝันอีกแล้วแหละ
เดี๋ยวสิตามอีก
น่าจะได้ฝันแค่รอบเดียวเมื่อคืนก็แต่เมื่อคืนก็ไม่ได้ฝันอะไรนะ
เพื่อเพิ่นมาย้ำอีก ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางความฝันของแอดมินนะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ002นะครับท่านผู้ชมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ